สวัสดีค่ะวันนี้มีอาหาร box set ที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือ Kiddee หมูย่างแจ่วปลาร้านะคะ เป็น box set ที่น่ารักมากนะคะ มีความเป็นธรรมชาติแล้วก็รักโลกนะคะ เราชอบเซตนี้มาก ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ
สวยแท้
อืมเปิดออกมาเป็นแบบนี้เลย
สวยมากเลยค่ะ
โอ้โห
ข้าวข้าวก็สวยนะคะ
อลังการ
คิดดีหมู
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้าหมูย่างแจ่วปลาร้า อือหือนี่คือชื่อร้านเลยนะ
หมูปลาร้าปลาร้าคือแจ่วบองใช่ไหม
ข้าวก็เป็นสีสวยนะคะ
อืม
ธรรมดานะคะ
โอ้ยยอ
โอ้ข้าวสีสวยจังเลยวราพร
ยอด
สวยไหมคะเดี๋ยวน้องจะทำให้มันแบบว่า
สีสวยมากเลย เป็นเป็นอันนั้นเลยใช่ไหมเป็นเอ่อ
น้องจะทำแบบว่าให้มัน อันนี้ออกมา
ดูดีเลยเนาะแถว
นะคะ
อืม ทำซะสวยเลยเนาะ ห่อมาอย่างนี้เลย
โอ้พี่ลืมหยิบขวดน้ำลงมาด้วย อยู่นี่มีน้ำอยู่เนาะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ห่อข้าวแล้วก็มี
แล้วผอใหญ่อะ แก
ห่อหมูห่อข้าว
พอเอาขึ้นให้แกไหม
โอ้ยแบบว่าทำอย่างนี้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะเนี่ยชอบจังเลย
อยู่ในห้องนั่นแหละแต่ว่า
แกจะกินไหม
เนาะพี่ต้อม
ป้าใส่เสือกอันนี้เลยเตะ
กินกิน
ใช้เชือกใช้เชือกอันนี้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
แน่ใจเหรอ
อ๋อ <laughs> ทำลายน้อยไงพี่ต้อมมันไม่ใช่พลาสติก
พี่ว่า พี่ว่าต้องไปเอาอันไอไอเชือกกล้วยเลยดีกว่า
เออเชือกกล้วยยิ่งดีใหญ่เลย
เอออันนี้ยังได้ซื้อได้เนี่ย
สีสวยมากข้าวค่ะสีสวย อ๋อพี่ต้อม
ป้า
ข้าวห่อข้าวห่อใบ
เพิ่มมูลค่าได้ดี
ข้าวห่อใบใบตองแล้วก็ทำจากไอ้นี่ด้วยทำจากใบนี่ด้วย
วันนี้สั่งเป็นข้าวหมูปลาร้าค่ะพอข้าวเหนียวค่ะวันนี้สั่งข้าวเหนียวนะคะ
พอสวัสดีค่ะ ดูดีมีระดับค่ะ
แจ่วนะคะมีแจ่วแบบนี้
อันนี้อาจารย์อุ้ยไปเห็นมาก็เลยสั่ง
ไปเห็นมา
ไปเห็นมาที่ไหนวะละพล
ไปเห็นเพื่อนโพสต์ก็เลย
เห็นเพื่อนโพสต์
ถาม
เห็นเพื่อนโพสต์เลย
เออ
ถามเพื่อน
เอาตามเลยฮะ
คิดดี
อันนี้นะคะ
อยู่แถวไหนอะร้านอะ
คิดดีหมูปลาร้า
อยู่อยู่ถนนศรีจันทร์ค่ะ
โอ
อือหือ้ ได้กลิ่นปลาร้ามาเต็มๆเลยนะคะเนี่ย
มันคือแจ่วบอง
โอเคอยู่นะ
ปลาร้าค่ะแจ่วปลาร้าค่ะ
ว่าเพิ่มมูลค่าได้หลายแล้วอุ้ย
พี่ตั้มถ้าไปอันนี้ไปไปกินที่ไหนก็ได้นะแบบคือมันเนี่ยปูลงไปมันก็เป็นรองไปด้วยเลยอืมแจ่วปลาร้านะคะตรงนี้
มีพอนิดหน่อย
ไม่ไม่มีขยะไง
รสชาติแบบว่าเป็นไงบ้าง มีหมูอยู่ข้างในนี้
ข้าวเป็นยังไงข้าว
สีสวยจังเลยพี่ต้อม
โอ้ยชอบสีข้าวจังเลย
สีสวยมากเลยพี่ต้อม
สีสวยสีสวยโอเค
คิดดีหมูปลาร้าโอ้เข้าท่านะคะ
โอ้ยหมู
ขอนแก่นนี่มีอะไร
หมูสี่ไม้
มีอะไรเก๋ๆนะคะขอนแก่น สั่งได้เลยตามนี้
เดี๋ยวนี้เขาขายออนไลน์ทั้งนั้นแหละเพิ่มมูลค่า
ออนไลน์
ต้องต้องสุ่มหาใช่ไหม
มี Facebook Instagram
ถ้ายังไม่เคยกินก็ต้องลอง
และไลน์แล้วเบอร์ติดต่อด้วยโอเครสจริงๆรสชาติเป็นยังไงเนี่ย
โอ้ยไปหาล้างมือกัน ไปหาล้างมือ
กินข้าว ได้ค่ะจิ้มก่อนนะคะจิ้ม อือหือแจ่ว คุณศักดิ์สิทธิ์มีการคลีนตัวเองก่อนนะคะ
ถ้ามีใครจะกิน
<laughs> อืม
เมา
จิ้มเอาค่ะจิ้มปลาร้า
เมาแอลกอฮอล์พอดี
เมากินแอลกอฮอล์ไม่ต้อง อืม
เห็นเพื่อนโพสแล้วมันสวยค่ะก็เลยถามร้าน
อร่อย แจ่วเขาอร่อยดีอ่ะ
ให้พี่อ้วนไป แกะมาลองลองดูว่า ใหม่ๆค่ะ
อืมสวยมาก
มี
สำหรับตอนเย็นก็จะเป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ ลูกชิ้นเอ็นเนื้ออร่อยมากนะคะ กับน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้คือมีความเผ็ดแต่ก็อร่อยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ